เอ้า พากันขายหยังอันนี้
ขายจิโร่
ขายจิโร่ แม่นบ่ ขายจิโร่ ขายหยัง ถ่าข่อยนะ สิซื้อซอย สิซื้อซอย ถ่าแน่ สิซื้อซอย ขายอีหยัง สิซื้อซอย
ปากเรียง
อีหยังอีกเด้ บัดนี้เด้ เอาสบายดีป้าลุงก่อนลูก สบายดีป้าลุงก่อน
ขายทุเรียนที่ปากจากเมืองเด้อ
เอาสบายดีป้าลุงก่อนลูก เอาวางก่อนทุเรียนนะ สบายดีก่อน เป็นหยังขนาดนั้นนะ เขาเป็นอีกอ่ะ อันนี้เอา
เอาดูดินี่
เอาไหน เอาหน่อไม้หรือเอาปูอัด เอาบ่นี่นะ มันเบิดแล้วลูกเอ้ย เอาปูอัดบ่ อ่ะ พาน้องสบายดีป้าลุงก่อน สบายดีก่อนลูก
สบายดีก่อน
อ่ะ เจ้าเด้
สบายดี
ลูกเมืองงามลูก
แกะก่อน
เอาวางของก่อน วางของก่อน มา
สบายดี
มา ฮ้องป้าลุงกินข้าวเด้อ กินข้าวเด้อป้าลุง
กินข้าวเลย
ครับ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ขึ้นมาหับอายุดิ ลงไปหาแม่เฒ่า พอดีมาพ้อพาข้าวเลยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งกินข้าวอิ่มเพิ่นได้สิเมือไปสิลงบัดเนาะ
แซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ เพิ่นเพิ่งอาบน้ำมา ผมก็ยังบ่ทันได้แห้งอยู่ เอาไป ไผเฮ็ดตกค่ะ ไผเฮ็ด ยูเป็นคนเฮ็ดบ่ลูก ยูเป็นคนเฮ็ด ยูก็เป็นคนเก็บขึ้นมา ไผเฮ็ดนะ ป้าเห็นยูเฮ็ดเด้ อ่ะ เก็บตัวนั้นขึ้นไว้กระโตกเพ บอกให้น้องเก็บเลย แซ่บบ่ แซ่บบ่
ฮะ
ขนมอันนี้นะ
แป๊บแป๊บ
เฮ้ย มากินข้าวกินน้ำก่อน อยากมัดผม
เดี๋ยวบ่มีกิ๊บไปลูก เอาน้องมา บ่มีกิ๊บเลย กิ๊บเทาทิ้งไว้เลย ดี เบอร์
น้าแม่จะมัดผมให้ได้
เออ นี่เอาตัวไหน
มัดผมงาม
นี่ ตัวไหน
มัดผมงาม มัดผมงาม
นี่ ตัวนี้บ่
บ่ยอมมัด อย่า
อายุเยอะ ผู้ชายมา แม่ผู้ชายมียังจ้ะ โอ้ ยัง
ต้องดอกเนาะ
รถไฟไปนะ รถไฟนะ ฮะ
ใกล้นะ ใกล้
ใกล้บ่
บ่หลอก บ่หลอกแล้วบ่มัด
เราทำ เราจะได้ไปตัว บ่มีหยังบ่ เฮ้ย นี่ ครับ แต่ก็ เย้ ไปดูดิ
เดี๋ยวของพ่อก่อนอ่ะ พ่อหายแล้ว อ้าว ฝนตกเลยเนาะ ฝนตก ฝนตก เอ้า ยังบ่ลงมาอยู่ดิ ไป ไปพูดลูก ไป สิให้สองสาวนี่เฮ็ดเด่นขายของลงเบิ่งก่อนให้พี่น้องว่าสิได้อยู่บ่นี่นะ ฮะ เอาไว้ดูไว้ คอนเทนต์กำลังมาแรงซุมื้อนี้เด้อ เสะเบิ่ง
โอ้ย เพื่อน
เอ้า พากันขายยังอันนี้
ขายจิโร่
ขายจิโร่ แม่นบ่ ขายจิโร่ ขายยัง ถ่าข่อยนะ สิซื้อซอย สิซื้อซอย ถ่าเด้อ สิซื้อซอย ขายอีหยัง สิซื้อซอย สิซื้อซอย เอ้ย สิซื้อซอยก็บ่ถ่าเนาะ สิซื้อซอย เจ้าย่านข่อยอีหยังนี่ คนงามนี่ บ่ ขายอีหยังก็ ขายนะ ขายยังลูก
คิดว่าเป็นโจรเนาะ
อันนี้ขายแห่งกี่ว่าเป็นโจร ป้างามป่านนี้มาคอยเป็นโจรบาทเอง แล้วชิมเจ้าพากันขายยังนี่
ขายกิโล
ทาคนนะ คนได้เด็ดได้อีได้เถอะด่า ทาคนนะ สาวน้อยสองคนนี่ทาคนนะ ชื่อซอย อยู่ไสอยู่ไส ชื่อซอยนี่นะ สิไปไสชื่อซอย โอ้ยมีแต่อันนี้แท้เนาะ มาวันนี้ลูก มาเห็นไหมเดี๋ยววางพระราชล่มนะฮะ เอ้ยเนาะ
แสดงก็ไม่ การแสดงเนี่ย
การแสดงโหการแสดงแต่บางล่มลูก <laughs> โอ้ยหมักหุงเนาะผู้ คอนเทนต์กำลังมาแรงไปพี่น้องเอ้ย <laughs> ทักก็ได้ <laughs> ไปไส ไปไสก็ ถาแน่เจ้าจะไปใช้ถาแน่
ซื้อบ่ได้ ซื้อบ่ เออ
โอ้ยเนาะแม่ค้าสองคนเด้
ไป นะ
งามแท้นี่บ่ขายบ่เบิ่งค่ะ
นะไข่
บ่ขายบ่
แม่ไข่จู่ซื้อบ่ได้ยังมีได้ไหน
ขาย ขายบ่ บ่ขายบ่
ไข่
โอ้เป็นนั่นคือบ่ขาย พี่มาพี่ลูกฝนตกมาเห็นไหม ข่าวพี่ก่อนฝนตก
ซื้อบ่ได้
ฮะ
ซื้อบ่
ซื้ออันนี้เท่าไหร่นี่ล่ะ
50,000
50,000อันนี้ได้เท่าไหร่นี่
พัน
5,000 <laughs> บอกขายว่าเจ้ากะ
อย่างว่า เอาเบิ่งก่อนนี่
โอ้ยังไงนี่
ของเปล่า
เปล่า
ของเปล่า
ฝนตกลูกฝนตกไหมพี่ โดยงามบ่อุ้ยเนาะ บ่เอาแล้วแต่กล้าจะเอาคนน้อยบ่ขายบ่
ขายขาย
คนน้อยบ่ขายบ่คนน้อยนี่
คนหน่อยขายเด้อ
คนน้อยขายบ่
ขายขาย
ถ้าเอ้ยเบลว่าเอาเลยว่ะขายว่ะ เดี๋ยวนึกจะหมดดำดำไปไว้ ได้ยินบ่ไอเบลอะนะ ขายว่ะไอเบลว่าขายว่ะ
มาเมื่อไหร่บ่
ยังอยู่ ปะลุก เขามานอนอีกแล้ว เขามานอนอีกแล้ว
เด้อ
จะเอ๋ อันนั้นมันบ่แพ้กันได้สาวเอ้ยล่ะ เป่าเก่งโพด แน่เพิ่นข้าวมาไว้ล่ะ
มา
เกลือเข้ามาลูก
บ่
เกลือมา เออ บอกเพื่อนได้บ่ แล้วตู้แล้วมาซื้อไก่แล้วว่าบ่ แล้วตู้แล้วมาซื้อไก่ว่าซะ พออยู่ โอ้ โอ้ดินแดวแดวแดวอยู่เลย โอ้โอ้ชนกันชนกัน บ่แม่นบ่ค่ะเพลงค่ะ
เด้อเด้อ
เออเด้อเด้อบ่
แม่ตาลาเล่ตาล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 าตาลาเล่ตาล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 า
อันนี้ไอ้เบลร้องอยู่หรือเจ้าก็ร้อง
ตาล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 า
อยากได้ล่าแล้ว <laughs> อยากให้เปิดเพลงได้ได้เลย อ่ะลองอยู่จะลองอยู่
สับเขียวก่อน
จะลองอยู่
สับเขียว
โอ้ยอยู่ ลองกันลองกัน <laughs> ไปได้ชิเมื่อได้ปะ
ปะปะปะ
เมื่อนเถ่าปะ ปะ ลงเมื่อเฮือนเถ่าเนาะ โอ้ย เดียนล่น เดียนล่น เดียน เดียนบาทล่น
เด้อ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  ตาลาเล่ดุตาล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 า มาแล้วเพลงกาปูคาปูชิโนอาซาซิโน
เปิดเพลงกันกระทายบ่ได้แน่เนาะ
เพลงคาปูคาปูชิโนอาซา
อ่ะลองเอากันลองเอากันดูดาดาดา แม่นบ่ป้าลองถึงอยู่บ่
แม่
ไปจ้าชิตกไปลงไปลงไป เออ เราแม่ปิดประตูก่อน แล้วบอกป้าดุ้งนายสิไปใช้เด้อ สิไปใช้นะ
หาปลามุนสิ
หาปลามุนบ่ เออหาปลามุน หาเน่บ่ ไปหาเน่บ่
ไป
ไปขึ้นรถลูกไปหาปลามุนไป นะอุ้มมา
มาขึ้นได้พี่ มานั่งพี่ด้วย เอ๊ะ ລົດໄຖລະມາໃສເດ້ພຸ້ນນະ ແກ່ເດ້ເນາະ ເຕັມລົດໄຖຢູ່ພຸ້ນ. ໂອ້ ໜ້າຈະແກ່ຖ່ານເນາະ.
ນັ່ງດີໆ ຢູ່ດີ
ອໍ
ນັ່ງດີໆ
ນັ່ງດີແລ້ວ.
ໃກ້ຊິເປີດຮຽນແລ້ວເນາະ ແກ່ຖ່ານແກ່ຫຍັງມາບ້ານມາເມືອງແລ້ວບັດນີ້. ອັນນີ້ ເອົາ ຈັບກ້ອງໄປເລີຍ.
ເອົາ ໃຫ້ຈັບຢູ່ຕິ
ຈັບໄປເລີຍ.
ເຫັນແຕ່ຫົວຄົນໄດ້ນະ.
ເອົາ
ເອີ
ທາງບ້ານທາງເມືອງພຸ້ນແຫຼະ.
ຊຶ ລົດຊຶ.
ຊື້ຊິພາລົ້ມເດີ.
ໄປ
ຊື້ພາລົ້ມແລ້ວ. ໂອ້ ຝົນຕົກດິນເນາະ. ເຮີ້ຍ ລະວັງ ເອີຍ
ຕຸ່ມ ຕຸ່ມ ລູກເອີຍ ລູກເອີຍ
ນັ່ງດີ
ນັ່ງກອດດີໆ ລູກ ກອດດີໆ.
ເອື້ອຍ ກອດເອື້ອຍຢູ່ນີ້ ກອດ ກອດ.
ຝົນຕົກດິນແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດຈະຮັບແລ້ວເນາະ.
ໂອ້
ໃກ້ຊິຮອດຮັບ ວັນທີ 8 ແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
8
ແຮມ 8 ຄ່ຳ. ລົ້ມກໍບໍ່ລົ້ມດອກ ແຕ່ວ່າມັນຊິເຈື່ອນນະ.
ລົ້ມກໍບໍ່ລົ້ມດອກຕິ.
ໃຊ່ ກໍຕົວແຫຼະ. ໄປໄວກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ ຢ້ານອັນນີ້ແຫຼະ ທາງບໍ່ງາມ. ເລີຍບໍ່ຈັກຊິຫຼີກທາງໃດ. ລະແລ່ນໄປກ່ອນ ມັນບໍ່ວິດເພິ່ນໄດ້ສະ.
ວິດລະ
ວິດແລ້ວບັດ
ລູກກໍຈະແມ່ນຢາກເບິ່ງລູກກໍໄດ້. ດີດລົງຂ້າງໜຶ່ງ.
ເບິ່ງທາງເນາະ.
ຕາລາລາ ຕາລາລີລີ ຕາລາລີລາ.
ເປົາ ເປົາເອີຍ ນີ້ ຊິລົມນຳໝາແລ້ວ.
ຕາລາເລລູຕາລາລາ
ຕອນນີ້ລົມນຳໝາ.
ຕາລາເລລູຕາລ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 າ ຕາລາເລລູຕາລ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 າ ຕາລາເລລູຕາລາລາລູລີວີ ຕາລາເລລູຕາລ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 າ ຕາລາເລລູຕາລາລາ.
ໂອ້ຍ ນີ້ລະລາດີເດ້. ລູກສາວໄປຈະຢືນໄດ້ປ້າເອີຍ ປ້າເອີຍ ແນມໆ ຢ່າພາລູກ ຢ່າພາ ຢ່າພາ ປ້າຈອດກ່ອນ.
ຖ້າຢືນແລ້ວຈະຊິລົມເອີຍ.
ขัดเนาะ
มันขัดเลย
แม่
เออ แค่อยากยืนเนาะ
เอา
ให้จับอยู่ ยังให้จับอยู่ เห็น
กล้องหน้าเลย
บ่ กล้องหน้าเบิ่ง เอากล้องหน้าระวังมือ อย่าเลย กล้องหน้าระวังมือเลย อยู่ดีใช่ไหม เบิ่งทางเอาเด้อ เจ๊มันอยากยืนอะ ยืนกับเบื้องจับกะมันเป็นทั้งที่เลย
เจ้าบ่มั่นใจว่าเจ้าจะยืนเบิ่งเองบ่
แม่น
เออ
ยืนเบิ่งเอง
คุมมาได้ เจ้าจะได้ขึ้นโตเจ้าสิบ่
โดยสิ โดย หมากระเด็นทางข้างปลาปลาปลา
เจ้าของตุ้มเลย บ่ได้คิดหยังหลายเลย แล่นฟังหมาค่ะ
บ่ บ่ได้คิดหยังหลาย เอาเฮ้ย
ฮ้านเรียบร้อย ผมได้ขายเสย ลูกค้ามาฮ้านได้ขายเสยแล้ว เออ ลูกค้าเอาเต็มถึงที่เลย นี่แบบลุบเลยตัวนี้ ลุบลุบเลยตัวนี้ มาถึงที่ลุบเลยตัวนี้ กำไรหายเลยเลยล่ะ <laughs> เอ้า ไป
อยากกินปลาข้อ ปิ้งเรา ปิ้งปลาคองเรา
จะกินปลาคอง ปลาคองก็อยู่ตลาดแลงแล้วปลาคองเนาะ
ปิ้งปลาคองเรา
กินยังเลย ดีเท่า เอานะ เอานะ
ชื่อไว้
เอาแน่ บ่ให้เลย
ไปเอาตัวแข็งมาให้เฒ่าไว้ เฒ่ากินบ่ได้ เบิดมื้อ ก้อนเดียวเบิดมื้อได้หั่นน่ะ กุ้มค่ำได้หั่นน่ะ เออ เคี้ยวบ่ได้เด้
เห็นไหม มาถอดเกิบมา ไป ไปลูกไป ไป แม่เฒ่ากินบ่ก้อนหนึ่งมา
บ่ให้ บ่ให้
นี่เฒ่านอนเลยลูก เฒ่านอนเลย
ให้บ่เฒ่า
แม่เบี่ยงเฒ่าไป
ให้เฒ่านี่ ให้เฒ่านี่
แม่เฒ่าให้
เออ ป้า ขอบใจ ขอบใจ
เฒ่านี่จ้ะลูก
ขอบใจ
นี่
เดี๋ยวก่อน
เฒ่านี่ ให้เฒ่านี่ ก้อนหนึ่ง ก้อนเดียว
เฒ่านี่บ่ให้เฒ่านี่
ก้อนเดียว
บ่ให้ บ่ ไม่ ไม่
ให้ก้อนเดียว ไม่ ก้อนเดียวลูก ไอ้กินน้ำไหม ให้เฒ่าอันนี้ ก้อนเดียว
เฒ่านอนบ่ให้ <laughs> จักนี่เนาะ เฒ่านอนกินบ่ได้เนาะ
ให้กินเด้อ เรากินอยู่ดอก เอาไหม เอา เอาไหม เอา เอาเด้อ
เนาะ ค่ะ โอเคเนาะ ให้พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ แม่น้องเปลวขอลาก่อนเด้อ แล้วขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิม เข้ามาติดตามและรับชมช่องของแม่น้องเปลวมาตลอด สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี